รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ได้เวลาของรายการ Dr.Smith แล้วนะครับ พบกันเช่นเคย วันจันทร์ถึงศุกร์หลังเคารพธงชาติแบบนี้ทางช่องวันนะครับ ตลอดสัปดาห์นี้อยู่กับน้องมายด์ - ณภศศินะครับคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเล็บนั่นเองนะครับ
เอ ค่ะ
ใครจะไปเชื่อว่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเล็บ แล้วก็ปัญหาเรื่องเล็บเนี่ยนะโอ้โหเป็นปัญหาใหญ่ได้เลยทีเดียวอย่างที่เราค้างกันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับว่าจะมีเคล็ดลับดีๆ
อืม ค่ะ อืม
ในการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับเล็บเพื่อความสวยงาม
หลายๆคนชอบทาเล็บแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับการเลือกผลิตภัณฑ์ค่ะวันนี้ก็เลยอยากรู้ว่ามันจะมีวิธียังไงที่จะช่วยให้สาวๆอย่างเราเนี่ยสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยกับเล็บเราเนอะแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายด้วย
ครับ ยาทาเล็บเป็นสิ่งที่ต้องผ่านอย.นะครับ
อื
เป็นเครื่องสำอางนะครับ
ม
ผมเห็นเดี๋ยวนี้มีวางขายนะพี่โอ๊คเห็น
มันมีขาย 19 บาท10 บาทตามแบบวางกองๆอ่ะพี่โอ๊ค
ถูกมาก พี่โอ๊คเคยเจอล่าสุดอ่ะคนไข้แบบแพ้มากแล้วก็มีปัญหาระคายเคืองมากจนเราแบบสงสัยมากทีมแพทย์ก็เลยลองเอาไปตรวจมันเป็นสีทารถอ่ะแล้วมันเข้มมากไงสีมันสวยใช่ไหมแต่เขาเอามาแบบใส่ขวดขายอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะสั่งโดยเฉพาะแบบออนไลน์อะไรเงี้ยต้องเช็คนิดนึงนะว่ามันมีมาตรฐานมีการผลิตที่ชัดเจนนะอันที่2นะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วเวลาเก็บเขาก็ให้เก็บในตู้เย็นใช่ไหมจะได้อยู่นานๆนะครับแล้วก็ต้องให้พ้นมือเด็กนะเพราะมันรับประทานไม่ได้นะครับเวลาก่อนนำมาใช้ก็ให้เอาออกมาจากตู้เย็นก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืม ค่ะ เออ ค่ะ อืม ค่ะ อื
มันก็จะแบบกลับมาคืนสภาพเดิม
ม ให้มันคืนสภาพ
แล้วก็พวกน้ำยาที่เคลือบเล็บหรือน้ำยาล้างเล็บ
อืม ค่ะ
ก็พยายามอย่าทาไปโดนผิวหนังรอบๆถ้าทาแล้วก็ทาแต่ตรงเล็บแล้วก็ล้างให้สะอาดด้วยเพราะมันไม่เหมาะสมที่จะแบบมาระคายเคืองผิวหนังรอบๆนะนอกเหนือจากเรื่องผลิตภัณฑ์แล้วนะครับตัวปัญหาของเล็บเองเนี่ยนะเวลาไปทำเล็บเนี่ยบางครั้งก็มีปัญหาเรื่องการติดเชื้อต่างๆเช่นเชื้อราได้ด้วยนะ
ไม่ควรโดนผิวหนัง ค่ะ อื ม
ไมค์เคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้บ้างไหมครับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จัก
มันเคยได้ยินเพราะเมื่อก่อนมันจะมีเหมือนการต่ออะคริลิกอะพี่โอ๊คที่เมื่อก่อนอะคริลิกมันก็เหมือนเราต้องแบบเหมือนตะไบหน้าเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อุปกรณ์บางร้านเนี่ยเราไม่รู้ว่าความสะอาดเขา
ครับ
มันมาตรฐานขนาดไหนคือ
บางทีมันต้องมีตัดมีขูดมี
มันตัดหนังมันขูดบางทีแบบใช้ใบมีดแบบขูดอย่างเท้าอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องแบบขูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนังของเราอะไรเงี้ย ก็เห็นเพื่อนเป็นแต่ตัวมายังไม่เคยเป็นก็ถือว่าคงโชคด
ยังโชคดีเนาะอ๋อเพื่อนีนี่คือแบบมีปัญหาแบบเชื้อราติดอย่างนี้เลยเหรอ
คือก็เคยเห็นนะแบบบางแบบคือเหมือนแบบเล็บเขาเหมือนมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันขรุขระขรุขระ
มันขรุขระขรุขระ ปัญหาเนี่ยก็สำคัญมากนะครับเพราะว่าเชื้อราที่เล็บเนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งการติดเชื้อที่เวลาเป็นแล้วเนี่ยมันเรื้อรังมากมันหายากมาก
อืม จริงเหรอ
นะครับเพราะยาเนี่ยมันก็ซึมเข้าไปยากนะตรงเล็บเนี่ยแน่นอนนะครับสำหรับการป้องกันวันนี้รายการของเรานะครับมีสกู๊ปดีๆเกี่ยวกับการป้องกันเล็บของเราแล้วก็สุขภาพผิวรอบเล็บของเราให้ห่างไกลจากเชื้อรามาฝากกันวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาตินะครับสวัสดีครับ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ
ป้องกันการติดเชื้อราที่เล็บด้วยวิธีง่ายๆ 1. ทำมือและเท้าให้แห้งอยู่ตลอดเวลา เชื้อราโดยธรรมชาติจะเจริญเติบโตได้ดีในที่มืดและเปียกชื้น ฉะนั้นหลังจากอาบน้ำออกกำลังกาย ควรเช็ดมือและเท้าให้แห้ง หรือโรยด้วยแป้งชนิดป้องกันเชื้อราอยู่เสมอ 2. แช่ถุงเท้าด้วยยาฆ่าเชื้อก่อนซักถุงเท้า หรือน้ำสุดท้ายในการซัก ควรแช่ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ 5-10 นาที 3. แช่มือด้วยน้ำส้มสายชู โดยใช้น้ำส้มสายชู 1 ส่วนต่อน้ำ 5 ส่วน เชื้อราไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในภาวะที่เป็นกรด 4. แช่เท้าด้วยน้ำเกลือ 5-10 นาที โดยใช้เกลือ 2 ช้อนชาผสมกับน้ำอุ่น 2 ถ้วย เพราะน้ำเกลือมีผลทำให้การสร้างเหงื่อลดลง 5. ห้ามตัดหนังกำพร้าบริเวณเล็บ เพราะหนังกำพร้าเป็นด่านปราการแรกที่สามารถป้องกันเชื้อราได้ ฉะนั้นการพยายามตัดหนังกำพร้าออกไปเปรียบเสมือนการทำลายเกราะของร่างกาย วิธีง่ายๆที่สามารถขจัดหนังกำพร้าที่หนาๆออกได้ คือการแช่น้ำอุ่นครับ